สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับเซลล์จิ๋วคือเก่าเด้อจ้า มาก็จะพามาเบิ่งรถไถ 34 แรงคูโบต้า 34 DT คูโบต้าจ้า ในราคา 139,000 บาท 139,000 บาทจ้า ฝนตกๆ เด้อจ้า นี่ฝนตกแบบแฮง พร้อมลงไถเลยจ้ะ ทนจริง สู้จริงกะค่ะ คันนี้สู้อีหลี คนไถกะสู้ คนไถกะสู้ ฝนตกๆ ก็ยังสู้อะค่ะ สำหรับถ้าผู้ใดสนใจคันนี้ หรือว่าอยากให้ลองขับเบิ่งให้ แบบนี้ก็ลองได้จ้ะ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง ก็ลองขับเบิ่งได้ บ่ว่ากันค่ะ ถูกใจค่อยว่ากันเนาะค่ะ 34 แรง 139,000 บาท 139,000 บาท ถ้าผู้ใดสนใจมาเบิ่งได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือว่าสนใจติดต่อ 0932294370 จ้า อยู่ที่นั่น มาเบิ่งได้อยู่ที่หน้าบ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ 34 แรง
ไอ้แนวก็บอกเงินเอาอยู่ ต้องตั้งที่ว่ามันหัวเอง
อันนี้คันนี้ลูกค้าเพิ่นอยากเบิ่งก็เลยทดลองการใช้งานค่ะ ทดลองการลงไถจริงค่ะ ไถงานจริง บอดี้โดยรวมก็สวยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ สนใจรับน้องไปต่อได้ค่ะ สนใจรับดูแล สนใจรับไปดูแลกับ 0932294370 ค่ะ ติดต่อมาเลยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ